สวัสดีครับ ที่นี่ร้านPeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้มีรถมานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น YZF-R สิบห้า ปี สองพันสิบแปด นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งมาแค่ เก้าพัน กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆคันรถกันก่อนนะครับ คันนี้ของแต่งถือว่า ถือว่าเยอะพอสมควรนะ มีท้ายสั้นนะที่เห็นนะฮะ อกสนามนะครับ สวยๆครับ ชิวหน้าอุดกระจกไล่น็อตนิดๆหน่อยๆนะครับ วิงใต้ไฟนะครับ โหลดหน้าจัดทรงหล่อนะครับ มีท่ออีกหนึ่งชุดนะครับ ฟูนะฮะ ปลายดาบนะครับ สวยๆครับ คันนี้วิ่งน้อยนะฮะ ของแต่งครบๆนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันใกล้ๆอีกทีนึงนะฮะ นี่ให้เห็นชัดเจนนะครับ สวยใสครับ คันนี้นะ มีตำหนิตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ สวยใสครับ ท่อสวยๆเลยฮะ ล้อสะอาดสะอาดโซ่สเตอร์เหลือใช้นานๆแล้วครับ ยางนะฮะ เก้าพัน กิโลแท้เจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะครับ นี่ คันนี้เปิดราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ สามารถมาดูรถคันจริงได้นะครับ ทางร้านมีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กันเลยนะครับ สวยใสครับ นี่ มาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ เสียงแน่นๆ ทุ้มๆ นุ่มๆ นะครับ หนักแน่นนะฮะ คอฟูเป็นคอบอมนะครับ นี่มีบอมให้นะ เป็นคอบอมเสียงมันก็จะออกมาแบบทุ้มๆ แน่นๆ หน่อยนะประมาณนี้เลย สวยๆครับสำหรับคันนี้ฮะ ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ อ่า คันนี้เปิดราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทย มีรับประกันหลังการขาย หนึ่ง เดือนหรือ สามพัน กิโลนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย